นิทานเรื่อง เรดดี้ แพนด้าแดงกับการเดินทางหาใบไผ่สีทอง ณ ป่าไผ่อันเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ มีแพนด้าแดงตัวน้อย ขนฟูสีส้มสดใส ชื่อว่า เรดดี้ อาศัยอยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัว เรดดี้เป็นเด็กช่างฝัน เขามักจะนั่งฟังคุณปู่เล่านิทานเก่าแก่ เกี่ยวกับใบไผ่สีทองในตำนาน ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นใบไผ่ที่อร่อยที่สุดในโลก และใครก็ตามที่ได้ลิ้มลองจะพบกับความสุขตลอดไป ด้วยความอยากรู้ อยากเห็น และตั้งใจจริง วันหนึ่ง เรดดี้จึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาใบไผ่สีทองนั้น เขาบอกลาพ่อกับแม่ และสัญญาว่าจะนำความสุขกลับมาฝากทุกคน การเดินทางของเรดดี้เริ่มขึ้น เขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่ไม่เคยไปมาก่อน ไม่นานนัก เขาก็มาถึงลำธารสายใหญ่ที่น้ำไหลเชี่ยวจนข้ามไปไม่ได้ เรดดี้รู้สึกท้อใจ แต่แล้วเขาก็ได้พบกับคุณปู่เต่าผู้ใจดี กำลังจะข้ามลำธารพอดี สวัสดีเจ้าหนู จะไปไหนหรือ คุณปู่เต่าทักทายด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ สวัสดีครับคุณปู่ ผมกำลังจะไปตามหาใบไผ่สีทองครับ แต่ลำธารนี่กว้างจัง ผมข้ามไปไม่ได้ เรดดี้ตอบเสียงอ่อย คุณปู่เต่ายิ้มอย่างเอ็นดู เรื่องนั้นง่ายนิดเดียว ขึ้นมาบนหลังข้าสิ ข้าจะพาเจ้าข้ามไปเอง เรดดี้ดีใจมาก เขากระโดดขึ้นไปบนกระดองแข็งแรงของคุณปู่เต่าอย่างว่าง่าย ระหว่างที่ค่อยๆข้ามลำธาร คุณปู่เต่าได้เล่าเรื่องราวของดอกไม้และผีเสื้อสวยงามที่เขาเคยพบเจอ เรดดี้ได้เรียนรู้ว่าการเดินทางอย่างช้าๆ ก็ทำให้มองเห็นสิ่งสวยงามรอบตัวได้มากมาย เมื่อข้ามฝั่งมาได้ เรดดี้กล่าวขอบคุณคุณปู่เต่า และออกเดินทางต่อ เขาเดินขึ้นไปบนเนินเขาสูงชัน จนรู้สึกเหนื่อยและหิวโซ ขณะที่กำลังจะหมดแรง เขาก็ได้พบกับครอบครัวกระรอก ที่กำลังเก็บลูกโอ๊กกันอย่างขมักเขม้น โอ้โอ ดูสินั่น ใครมา แม่กระรอกร้องทัก เรดดี้เล่าถึงการเดินทางของเขาให้ครอบครัวกระรอกฟัง เมื่อเห็นเรดดี้เหนื่อยล้า พ่อกระรอกจึงยื่นลูกโอ๊กที่หอมหวานที่สุดให้หนึ่งลูก ลองชิมนี่สิเจ้าหนู มันอาจจะไม่ใช่ใบไผ่สีทอง แต่ก็อร่อยและให้พลังงานได้ดีเชียวนะ เรดดี้รับลูกโอ๊กมาลิ้มลอง มันมีรสชาติหวานมันอร่อยอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อน เขารู้สึกมีเรี่ยวแรงขึ้นมาทันที เขาใช้เวลาเล่นกับลูกๆกระรอกอย่างสนุกสนาน และได้เรียนรู้ว่า การแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆ นั้นสร้างความสุขได้อย่างมหัศจรรย์ เรดดี้ออกเดินทางอีกครั้ง จนไปถึงยอดเขาสูงสุด ที่นั่นเขาได้พบกับคุณป้านกฮูก ผู้รอบรู้เกาะอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มแพนด้าแดง ดวงตาของเจ้ามุ่งมั่นเหลือเกิน กำลังตามหาอะไรอยู่หรือ คุณป้านกฮูกถามกลับ สวัสดีครับคุณป้านกฮูก ผมกำลังตามหาใบไผ่สีทองในตำนานครับ ท่านเคยเห็นบ้างไหมครับ คุณป้านกฮูกส่ายหัวเบาๆ แล้วถามกลับว่า ระหว่างทางมานี่ เจ้าได้เจออะไรมาบ้างล่ะ เรดดี้นิ่งคิดไปครู่หนึ่ง แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาอย่างตื่นเต้น เขาเล่าถึงความใจดีของคุณปู่เต่า ที่พาข้ามลำธาร เล่าถึงรสชาติอร่อยของลูกโอ๊กที่ครอบครัวกระรอกแบ่งให้ และเล่าถึงความสนุกสนานที่ได้วิ่งเล่นกับเพื่อนใหม่ เมื่อเล่าจบ ดวงตาของเรดดี้ก็เปล่งประกายแห่งความสุข เขายิ้มกว้างออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณป้านกฮูกจึงพูดขึ้นว่า เห็นไหมล่ะ ความสุขที่เจ้ากำลังรู้สึกอยู่นี่แหละ คือสิ่งที่เจ้าตามหาอยู่ บางที ใบไผ่สีทองอาจไม่ใช่ใบไม้จริงๆ แต่อาจหมายถึงมิตรภาพดีๆ และน้ำใจอันล้ำค่าที่เราได้พบเจอระหว่างเดินทางก็ได้นะ เรดดี้เข้าใจในทันที เขาโค้งขอบคุณคุณป้านกฮูก แล้วรีบเดินทางกลับบ้าน แม้จะไม่ได้ใบไผ่สีทองกลับไป แต่หัวใจของเขาก็กลับพองฟูไปด้วยความสุข และความทรงจำอันแสนวิเศษ เมื่อกลับถึงบ้าน พ่อกับแม่ถามว่า เจอใบไผ่สีทองไหมลูก เรดดี้ยิ้มกว้าง แล้วส่ายหน้า ผมไม่เจอมันหรอกครับ แต่ผมได้เจอสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นเยอะเลย จากนั้นเรดดี้ก็ได้เล่าเรื่องราวการผจญภัย มิตรภาพ และน้ำใจที่เขาได้รับให้ทุกคนฟัง ป่าไผ่ในวันนั้นจึงอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดจากการเดินทางและมิตรภาพ ไม่ใช่ใบไผ่ในตำนาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไปถึงจุดหมายเสมอไป แต่อยู่ที่เรื่องราวและมิตรภาพดีๆ ที่เราได้พบเจอระหว่างทาง น้ำใจและประสบการณ์ที่ได้รับจากการเดินทาง คือสมบัติที่ล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งของใดๆ